สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจอกับบอมแบมนะคะบอมแบมคือ จะมาพูดเรื่องราวกับเกี่ยวกับบอมแบมนะคะที่ชอบคือที่ชอบ วิชาอะไรนะคะบอมแบมชอบวิชา ประวัติศาสตร์ค่ะเพราะว่าทำให้บอมแบมว่า รู้จักทุกคนนะคะที่เป็นอยู่ในประเทศไทยนะคะ อยู่ในประเทศไทยคือมีว่าที่บอมแบมรู้จักนะคะก็คือ อันหนึ่งค่ะ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกค่ะแล้วก็ พระนเรศวรนะคะ พระนเรศวรมหาราชนะคะแล้วก็ พระยาพิชัยดาบหักค่ะแล้วก็ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรค่ะคืออันนี้แล้วก็อันหนึ่งค่ะร9ค่ะแล้วก็ร1นะคะโอเคค่ะนี่คือที่บอมแบมรู้จักหมดเลยนะคะ แล้วก็ร9เนี่ยบอมแบมคือปลื้มมาก ในหลวงภูมิพลอดุลยเดชของเรานะคะคือบอมแบมชอบมากเลยค่ะคือทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะคะที่มันกิจกรรมของในหลวงอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มีแก้มลิงค่ะแล้วก็ฝนเทียมค่ะ ที่บอมแบมรู้จักนะคะ แก้มลิงนะคะแล้วก็ฝนเทียมแล้วก็ อะไรสักอย่างนั่นเองค่ะ โอเคค่ะแล้วก็รู้แค่นี้นะคะ ก็ ลาไปก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวกันค่ะยังไม่ลานะคะ คือ มันแบบคือรู้ทุกคนเลยนะคะพระยาพิชัยดาบหักเนี่ยชื่อเดิมชื่อว่าจ้อยนะคะคือเป็นชื่อเล่นของท่านนะคะคือเป็นทหารของพระเจ้าตากนะคะ แล้วก็ ที่ก่อน พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยคือแหม่มรู้นะคะว่าสร้างวัดพระแก้วมาค่ะแล้วก็ พระองค์ขาวค่ะคือสมเด็จพระ ใครนะคะนั่นเองค่ะ พระอะไรนะคะ
พระนารายณ์
ไม่ใช่ค่ะ คือ พระองค์ขาวค่ะคุณยายเอ้ยดำค่ะพระองค์ดำนะคะขอโทษค่ะ พระองค์ดำค่ะชื่อ อ๋อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะต่อสู้กับพม่านะคะชนะค่ะแต่ว่าครั้งที่7เนี่ย ชนะถึงครั้งที่7นะคะพม่า ชนะครั้งที่8ค่ะ แล้วก็ พระองค์ดำนะคะบอมแบมเขาเรียกว่าเป็นพระองค์ดำนะคะ คือ ถูกจับเป็นเชลยด้วยค่ะ ตอนนั้นครู teacher เล่าให้บอมแบมฟังนะคะบอมแบมจะเรียกครูว่า teacher นะคะ คือโรงเรียนเขาให้เรียกอยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะ teacher เล่าให้ฟังนะคะบอมแบบว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ teacher จะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นปิดไฟด้วยนะคะ เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยค่ะ วันนี้ผมแบบขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ